ตามกันต่อครับมวยมันๆจากเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ในรูปแบบของสดบดเก๋า
It's time for the first fight of tonight. Let me hear who's ready. เอาละครับ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับ SAMRITH KEO จากกัมพูชาครับ
มวยจอมเก๋าจากกัมพูชาครับ นี่คือ SAMRITH KEO
และตอนนี้นะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับ KAENGSAPHUE สมประสงค์กรุณรัตน์ครับจากประเทศไทย
KAENGSAPHUE สมประสงค์การุณรัตน์ครับจากอุบลราชธานีแม่
และแล้วนะฮะตอนนี้เวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วครับผม
ใจสู้ชู2 นิ้วเลยครับ
เพราะฉะนั้น Introducing first from the blue corner, weighing in at 65 kilograms at 25 years of age with a fight record
แม่ขึ้นชื่อว่านักมวยกัมพูชานี่ต้องบอกว่า
of 45 fights, 30 wins. คนนี้นะครับมวยอึดหนังเหนียว
เหนียวทุกคนเลยครับ
สู้ไม่เคยถอยให้ใคร อาวุธครบเครื่อง Representing Cambodia SAMRITH KEO
SAMRITH KEO ครับวัย 25 ปีสูง 170 เซนติเมตร
และนักมวยในมุมแดงของเรานะครับ อายุ 16 ปีเท่านั้น ชกมาแล้ว 46 ครั้ง ชนะ 36 แพ้ไป 10 นะครับ วงในคนนี้เหนียวแน่นเข่าหนักศอกคม จากอุบลราชธานีประเทศไทยครับ KAENGSAPHUE สมประสงค์การุณรัตน์
ยิ้มหวานเลยครับ KAENGSAPHUE
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับ ได้แต่กรรมการสิทธิชัย อินเอียด
หน้าที่ของเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียด
จับมือ ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่กระทำฟาวล์โชคดี ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับดูประวัติดูส่วนสูงดูน้ำหนักดูอายุกันอีกครั้งครับ16กับ25ครับ180กับ170ลงตัวที่65
ความสดแน่นอนครับอยู่ที่ทางด้านของนักมวยจากอุบลครับ KAENGSAPHUE ครับ ความเก่าก็ไปกันที่ SAMRITH KEO นะครับ แหมเมื่อสักครู่นี้น่าจะเขินอายกล้องเลยครับทางด้าน
ซ้าย
KAENGSAPHUE ครับมาออกทีวีครั้งแรก
ครับ ซ้ายกับขวานะครับคู่นี้ สมาธิดีๆสติดีๆครับบนเวทีนะครับ เขินอายไม่ได้ครับมัวแต่เขินมัวแต่อายมัวแต่ตั้งลำเดี๋ยวโดนกำปั้นครับ
แหมอาศัยความเก่าเขย่าก่อนเลยครับทางด้านของ SAMRITH KEO เดินหน้าเข้าขู่ครับ แหมลูกกันยังกันได้ดีครับสำหรับทางด้าน KAENGSAPHUE โอ้สูดด้วยกำปั้นขวาเลยครับ SAMRITH KEO โอ้โหเตะเฉียวครับลูกนี้
ช่วงชกดีนะครับอายุยังน้อยครับ KAENGSAPHUE ต้องระวังครับต้องระวังครับแม่เขาทิ้งทั้งไหลครับทางด้านของ สัมฤทธิ์ วอสูงเนิน
แข้งซ้ายมาแล้วครับแต่ต้องหลบหมัดของ SAMRITH KEO ให้ดีนะครับ โอ้ขยับจะออกซ้ายยังไม่ออกครับทางด้านของ KAENGSAPHUE
สัมฤทธิ์นี่จะซื้อด้วยกำปั้นนะครับดูทรงแล้วโอ้
โอ้โห เตะอัดเลยครับแ
โอ้
ม่ต่อหน้าผู้ใหญ่เลยครับ
โหหลับต่อหน้าเฮียฮอเลยครับ โอ้กิ้งโคโลไปแล้วครับ ยังไงก็ไม่ลุกแล้วครับโอ้โหเตะวืดทีเดียวหันมาเจอแข้งครับ
โอ้เซิร์งเลยครับอย่างนี้
แม่ นี่ครับเซิร์งอีสานเลยครับแบบนี้
ไปดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ สดๆอย่างทางด้านของ KAENGSAPHUE ครับ
โอ้
โอ้โห
โห นั่นนะครับตกใจกันทั้งเวทีเลยครับ
ไปเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โห ดูครับนี่ครับ ลงโทษฐานนี่เตะวืดครับหันมาเจอแข้ง เข้าเต็มกรามเลยครับดูนะครับหมุนมาเจอ แข้งพอดีครับ หลับแล้วจ้า
และตอนนี้ถึงเวลาประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้วครับ And your winner by knockout
มวยสดจากอุบลราชธานีครับวันนี้ครับ
red corner
เปรี้ยงเดียวจอดครับ เดินลูกเตะหน้าครับ
แก่งสะพือ
KAENGSAPHUE สมประสงค์การุณรัตน์ครับ
สมประสงค์กรุณรัตน์นะครับ
น็อก SAMRITH KEO ไปได้